สวัสดีค่ะ The Vacationer วันนี้จะพาทุกคนมาหาของอร่อย และที่นั่งชิลๆที่นนทบุรีกันนะคะ ช่วงที่เราไปคือเดือนพฤษภาคมนะคะ ตามเรามากันเลยค่ะ เรามากันที่โกแบน ณ บางกร่าง เมืองนนทบุรีค่ะ มีที่นั่งให้เลือกน่ารักน่ารักและหลายโซนกันเลยค่ะ บริเวณนี้คือทางเดินสำหรับไปที่นั่งเป็นซุ้มๆนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ แต่คนเยอะมากเลยค่ะ นี่บรรยากาศรอบๆ และเราก็ได้ที่นั่งที่ถูกใจแล้วค่ะ ได้ที่นั่งแล้ว ก็สั่งอาหารกันเลยค่ะ อาหารของที่นี่มีหลายรูปแบบนะคะ มีอาหารทานเล่น มีแบบเป็นก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง น้ำสมุนไพร เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้แต่ละซุ้มไม่ว่างเลยค่ะ และแล้วอาหารของเราก็มาค่ะ ลงมือชิมกันค่ะ เมนูแรกวันนี้ หมูสะเต๊ะ สีน่าทาน และถัดมาก็คือเป็นเซตก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เราเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบหมูค่ะ แล้วก็เป็นเกาเหลา แล้วถัดมาก็จะเป็นลูกชิ้นหมูปิ้งนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมาก เราขาดไม่ได้เลยค่ะ ส้มตำ เมนูนี้เรียกว่าตำซั่วปูปลาร้า และตบท้ายด้วยเมนูของหวานนะคะ ขนมถ้วย
Money is a great. You fuck with baby, don't pick it up. You didn't know, but you're ready now.
อร่อยมากเลยค่ะ
I do my thing, I do my
และทางเรา insert แผนที่ทางร้านให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถ search ใน Google Map ก็เจอเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
In the club, rise up. I do my thing, I do my thing. Feeling like I do my best and I don't give it. Rise up. I do my thing, I do my thing. We just are doing it in the club, in the club.